สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆ มานำเสนอ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-Net
คลิปนี้มาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย True Move H ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน เจ็ด วัน เครือข่าย True Move H แต่อาจจะมีซิมเก่าบางซิมบางเบอร์นะครับ ที่สามารถกดสมัครได้สำหรับซิมเก่า อย่าเพิ่งเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ ให้ลองกดรหัสสมัครดูก่อน ถ้าได้รับข้อความตอบกลับมา ประมาณว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้ เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงิน ถ้าได้รับข้อความประมาณนี้ ค่อยเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครใหม่ครับสำหรับซิมเก่า ในกรณีที่กดสมัครเองไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับซิมเก่า แนะนำวิธีการย้ายค่ายทิปครับ เดี๋ยวรายละเอียดมาคุยกันช่วงท้ายคลิปนะครับ โปรโมชั่นชุดนี้ไม่มีโทรฟรีแถมให้นะครับ แต่สามารถสมัครเองได้ภายหลัง ซึ่งตัวโปรโทรฟรีจะมีตัวราคา สามสิบ บาท ให้เลือกสมัครนะครับ ลองกดรหัสสมัครตัว สามสิบ บาทดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ค่อยกดตัว ห้าสิบ บาท มาดูรายละเอียดและรหัสในการสมัครใช้งานของรอบนี้กันครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน มี True Wi-Fi ฟรี แบบไม่อั้นไม่จำกัดให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อย บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่สอง เน็ตความเร็ว สิบห้า เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน มี True Wi-Fi ฟรีแบบไม่อั้นไม่จำกัดให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สองสองหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่สามนะครับ ตัวนี้มาใหม่ เน็ตความเร็ว แปด เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน มี True Wi-Fi ฟรีแบบไม่อั้นไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดห้าสอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่สี่นะครับ ตัวนี้อยู่กับเรามายาวนานมาก เน็ตความเร็ว สี่ เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน มี True Wi-Fi ฟรีแบบไม่อั้นไม่จำกัดให้ใช้งาน ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ ไม่มีโทรฟรีแถมให้ แต่เราสามารถสมัครเพิ่มเติมภายหลังได้ครับ สำหรับตัวโปรโทรฟรี มีราคา สามสิบ บาท มาให้เลือกสมัครนะครับ ลองสมัครตัว สามสิบ บาทดูก่อน ถ้าสมัครไม่ได้ค่อยสมัครตัว ห้าสิบ บาทนะครับ มาดูรายละเอียดกันครับ โปรเสริมโทรฟรีทุกเครือข่าย อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ สาม รอบหรือ สาม เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาท สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่สองนะครับ สำหรับโปรโทรฟรี โปรเสริมโทรฟรีทุกเครือข่าย อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ สาม รอบหรือ สาม เดือน ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาท สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สี่เก้าห้าสาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโทรฟรีตัวนี้นะครับ จะเป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ สิบห้า นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โทรเกิน สิบห้า นาที ระบบคิดเงินเพิ่ม เทคนิคการใช้งานโทรฟรีแบบไม่เสียเงินเพิ่มก็คือ เมื่อเราใช้งานการโทรใกล้จะถึง สิบห้า นาทีแล้ว ให้เรากดวางสาย แล้วค่อยกดโทรออกใหม่ครับ ทำแบบนี้จะไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ โปรโมชั่นชุดนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ ที่เปิดใช้งานไม่เกิน เจ็ด วัน เครือข่าย TrueMove H นะครับ แต่อาจจะมีซิมเก่าบางซิมบางเบอร์ ที่สามารถกดรหัสสมัครได้เองนะครับสำหรับเครือข่าย True ซิมเก่านะครับ ยังไม่ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ ให้ลองกดรหัสสมัครดูก่อน ถ้าได้รับข้อความตอบกลับมาประมาณว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงิน ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ ค่อยเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับสำหรับซิมเก่า แต่ในกรณีที่ไม่สามารถกดรหัสสมัครได้เองจริงๆ สำหรับซิมเก่า แนะนำวิธีการย้ายค่ายทิปครับ วิธีการย้ายค่ายทิปก็คือ การกดรหัส ดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจัน เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักที่ลงทะเบียนซิม กดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก วิธีการนี้ก็คือ วิธีการขอย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ เมื่อเรากดรหัสขอย้ายค่าย ถ้าซิมเราไม่ติดปัญหาอะไร ก็จะรับข้อความแจ้งเลขรหัสเพื่อนำไปขอย้ายค่ายเบอร์เดิมกับค่ายใหม่นะครับ แต่ในที่นี้เราจะไม่ย้ายค่ายจริง เราแค่ใช้วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ รอให้ทางพนักงานของเครือข่ายมือถือติดต่อกลับมา จากนั้นเราก็แจ้งไปว่าเราต้องการย้ายค่ายไปสมัครโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดของค่ายอื่น เลือกช่วงความเร็วที่ต้องการแล้วแจ้งกับทางพนักงานไปครับ เช่น สิบ เมก สิบห้า เมก หรือ ยี่สิบ เมก โดยส่วนใหญ่ทางพนักงานจะเสนอโปรโมชั่นตัวเดียวกัน หรือโปรโมชั่นใกล้เคียงให้เราเลือกสมัครนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา วิธีการย้ายค่ายทิปได้ผลทุกเบอร์เลยนะครับ ลองพูดคุยกับทางพนักงานดู พนักงานใจดีทุกคนครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ